แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามแย่งตัวดานี่ โอลโม่ แนวรุกของแอร์เบไลป์ซิกตามรายงานของสื่อกาตาลัน ก่อนหน้านี้เอลซิอองนาวรายงานว่าบาร์ซ่าได้เล็งกองกลางตัวรุกทีมชาติสเปน ให้เป็นหนึ่งในทางเลือกเสริมทัพ แต่อยู่ในลำดับความสนใจที่น้อยกว่าราฮิม สเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำให้สื่อเจ้าดังรายงานเพิ่มเติมว่าวันพุธที่ผ่านมาปีศาจแดงพร้อมลงสนามแย่งตัวแข้งวัย 23 ปี เพราะสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของทางเอลซูกรานา แม้ตัวนักเตะอยากย้ายกลับไปบาร์เซโลนาเพราะครอบครัวอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ทางเอลซูกรานาต้องการราฮิมไปร่วมทีมมากกว่าในตลาดหน้าหนาว ส่งผลให้การเจรจาเพื่อดึงดานี่ โอลโม่ยังไม่ชัดเจน และสื่อเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นในหน้าร้อนแทน ต่างจากแมนยูไนเต็ดที่พร้อมลงสนามและมัดใจโอลโม่ โดยเชื่อว่าหากได้ข้อเสนอที่นักเตะพร้อมไปพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีก ก็พร้อมจะเดินทางมา
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ